Start your engines.
อีกหนึ่งเกม Kart Racing แบบ Casual ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือภาค 2 ของ Kart Rider PC ที่โด่งดังมากๆ ในประเทศเกาหลี ที่รอบนี้เล่นได้แทบจะทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PlayStation, Xbox, PC, iOS หรือ Android และยัง cross กันได้อีก ที่สำคัญคือเป็น Free to Play อีกด้วย โดยรอบนี้จะมาพร้อมคอนเซปต์ The New Universe of Racing หรือจักรวาลใหม่ของนักซิ่ง ก็มาดูกันว่าจะมีทีเด็ดอะไรที่น่าสนใจกันบ้างใน KartRider Drift Preview หลังจากจบฉาก intro และ tutorial เบื้องต้นแล้ว ตัวเกมก็จะเข้าสู่หน้า hub หรือเมนูหลักของเกม ที่เราสามารถดูได้ตั้งแต่ Profile, Racing Pass หรือ Garage ที่สามารถเปลี่ยนตัวละคร และรถแข่ง รวมไปถึง customize ได้จากตรงนี้ นอกจากนั้นยังสามารถดูอีเวนต์ แจ้งเตือน เคลมรางวัล และซื้อของต่างๆ ได้อีกด้วย ส่วนโหมดในการเล่นนั้นก็ถือว่ามีครบครันมากๆ ที่มาพร้อมแพ็กเกจ Free to Play ของเกมเลย ตั้งแต่ item mode ที่จะเน้นการใช้ไอเทมแกล้งกันเป็นหลัก แต่ยังมีเป้าหมายในการเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งอยู่ Speed Mode จะเน้นไปที่ความเร็ว การใช้ทักษะในการ boost และ Drift เพื่อเข้าเส้นชัย License Mode ที่เหมือนเป็น progression หลักของเกม ที่เราจะต้องเล่นมินิเกมเพื่อเก็บดาวให้ครบ ก็จะได้ License และ Rank โหมด Grand Prix ที่จะเปิดแข่งเป็นซีซั่นออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่มีข้อแม้คือเราจะต้องผ่าน License Rank ที่กำหนดจากโหมด License ให้ได้ก่อน ถึงจะลงแข่งได้ โหมด Time Attack ที่จะเน้นการทำเวลาให้ดีที่สุด และโหมด Custom ที่จะให้เราสามารถเลือกปรับแต่งคอร์สได้ตามใจชอบ และเกือบทุกโหมดนั้นเรายังสามารถเลือกเล่นแบบโซโล่หรือแบ่งเป็นทีมเพื่อช่วยเหลือกันได้อีก และจะมีทั้งแข่งกับ AI และ Matching กับผู้เล่นคนอื่นๆ Core gameplay หลักๆ ยังคงเป็น Casual Racing กึ่งๆ Arcade หน่อย ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น skill ไหนก็สนุกกับเกมได้ นอกจากการบังคับทั่วไปอย่างการเร่ง เบรก ใช้ไอเทมแล้ว ภาคนี้ก็ตามชื่อเลย คือจะเน้นการ Drift ที่ถือว่าทำออกมาได้สนุกสะใจ และใช้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ต้องฝึกสักหน่อย ยิ่งบวกเข้ากับการใช้จังหวะ boost ก็ถือว่าลื่นไหลต่อเนื่องดีทีเดียว อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือรถทุกคันในเกมนี้จะมี performance เท่ากันหมด ดังนั้นเราสามารถเลือกรถได้ตามใจชอบ และเอามาอัปเกรดด้านต่างๆ ให้เหมาะสมกับ play style ของเราได้ตามถนัด และตัวเกมยังมีการ collab กับแบรนด์อย่าง Porsche หรือ Porsche ที่หากใครล็อกอินเข้าเกมก็จะได้รับไปขับในเกมกันฟรีๆเลย นอกจาก Progress ในส่วนของ License Mode แล้ว ตัวเกมยังมีส่วนของ Level รวมของผู้เล่น ที่ไม่ว่าเราจะเล่นโหมดไหน ก็จะได้รับค่าประสบการณ์มาเพิ่มเลเวลของเรา ที่ในแต่ละเลเวลก็จะได้ reward ต่างๆมา เช่นตัวละคร ชุด หรือของตกแต่งเป็นต้น
Ready, set, go! I got the flow to make the girlies say.
งานภาพและเสียงเองก็อาจจะไม่ได้ถึงกับหวือหวา แต่ก็ตอบโจทย์ที่เกมนี้เขาพัฒนาด้วย Unreal Engine 4 โดยเครื่องที่ทดสอบหลักๆ ก็คือ Xbox Series S ที่หากมองว่าเป็นเกม cross platform ทั้งกับคอนโซล PC และมือถือแล้ว ก็ถือว่าสวยงามดีทีเดียว ที่จะมาแบบน่ารักสดใส เล่นได้ทุกเพศทุกวัย เช่นเดียวกับ sound ของเกมที่ถือว่าทำออกมาได้เพลินๆ แต่ก็ไม่ธรรมดา เพราะทีมงานเขาร่วมมือกับ Dolby Laboratories ทำให้รองรับระบบเสียงรอบทิศทาง Dolby Atmos ซึ่งหากใส่หูฟังแล้วสังเกตจะรับรู้พวกเสียงก้องเวลาอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง และเสียงรอบข้างต่างๆ ได้คมชัดมีมิติ ส่วนของ performance นั้นบน Xbox Series S ก็สามารถทำได้ที่ 60 fps ที่ถือว่าลื่นไหลดีทีเดียว รวมไปถึงการเล่นออนไลน์เอง ก็ถือว่าไม่ได้รู้สึก lag อะไร นอกจากนั้นช่วง Matching เองก็ไม่ได้นานมาก เพราะตัวเกมจะ map เอา AI มาร่วมแข่งด้วย
Two-seater, only you, no friends. Now to begin.
ถือเป็นอีกหนึ่งเกม Kart Racing ที่ทำออกมาได้เกินคำว่า Free to Play มาก ๆ ทั้งโหมดที่ให้มาและ Progression ที่เล่นได้ยาวๆ งานภาพและเสียงที่น่ารักสดใส ดังนั้นหากใครที่อยากจะหาเกมแข่งรถแบบ Casual เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าคุณจะมี PlayStation Xbox PC iPhone iPad หรือมือถือและแท็บเล็ต Android KartRider Drift ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ฟรีจากทั้ง PSN Store บนเครื่อง PS4 PS5 Xbox Store บนเครื่อง Xbox Series X Series S และ Xbox One App Store บน iOS ทั้ง iPhone และ iPad และ Play Store บนอุปกรณ์ Android ก็ได้เช่นกัน และยังสามารถ cross platform cross progress กันได้อีกด้วย คิดเห็นอย่างไรกับ KartRider Drift พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Here we go, here we go, here we go, oh!